เราจะแวะกันมาดูกันเรื่องของ NODEJS บ้างนะครับผม แล้วก็ Database เราจะใช้เป็น MongoDB นะ เราจะมาพูดกันเรื่องของการใช้งานเรื่องของการแบบ between คือคำสั่ง between นะนะของในการ query ข้อมูล คอนเซปต์ของการจะต้องใช้งานเรื่องของ between เนี่ย มันก็จะคอนเซปต์ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องการกำหนดช่วงเวลาที่จะดึงข้อมูล ปกติถ้าเราจะ query ก็คือแบบเป็นการแบบไฟล์ข้อมูล ก็ดึงมาเลยถูกไหมเงื่อนไข where ก็คือเหมือนกับว่า ถ้ามีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ก็แบบว่า field นี้เป็น true เป็น false อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องธรรมดา แต่พอมีการเปรียบเทียบเนี่ยมันเริ่มมีการแบบเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็จะต้องมีการกำหนด type ที่เป็น date มาแล้วนะฮะคอนเซปต์ของ pattern ในเรื่องที่เราจะทำตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ฮะ สมมติว่าใน record เนี่ย เราอะมี field ที่ชื่อว่า date time allow start กับ date time allow end นั่นก็คือเรากำหนดช่วงเวลามาว่าอาคูปองแล้วกัน คูปอง คูปองการ์ดตรงเนี้ย เราต้องการให้มีการแบบชิงโชคนะฮะ ชิงโชค เปิดให้สามารถชิงโชคได้ในช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้ เราก็กำหนดวันที่และเวลาเข้าไปนะฮะ ใน field นั้น ในคูปองใบนั้นเลย อืม record นั้น value คือตรงนี้นะฮะ ทีนี้เวลา query ข้อมูลเนี่ยคอนเซปต์คือว่าเราก็ต้องโยนตัวแปรที่เป็น current date ไป สมมติว่านี่คือวันที่ หก ถูกไหมยังไม่ถึงวันที่ เจ็ด ถ้าหากว่าพอเข้าวันที่ หกปั๊บเนี่ย ในการดึงข้อมูลเนี่ย query ข้อมูลในวันที่ หก นี้นะ จะไม่เจออะไร จะไม่เจอ record นี้ เพราะว่ายังไม่ถึงช่วงเวลา แต่ถ้าเวลามันเลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมา อ่า เข้าวันที่ เจ็ดแล้วปุ๊บ อ่า ก็ยังไม่ทำยังไม่ทำ พอเข้าเจ็ดตอนทุ่มหนึ่งปั๊บ อ่า ก็คือจะเริ่ม query แล้วเจอละ เข้าเงื่อนไขคือเจอละ แล้วก็เวลาวิ่งไปเจอไปเรื่อยๆ อ่ะ ถ้าเข้ามาก็เจอ ถ้าเข้ามาก็เจอ เข้ามาก็เจอ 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 จนกระทั่งเลยเวลานี้ไป นั่นก็คือว่ามากกว่า allow start แล้วก็มากกว่า allow end มันก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขในการแสดงข้อมูลละคอนเซปต์แบบนี้ง่ายๆ basic basic เลย เรามาดูเรื่องโค้ดกัน เรื่องของโค้ดเนี่ยนะฮะ ก็คือเราจะต้องมีการดึงตัว current date มาก่อนนะฮะ อันนี้คือ step แรก ดึง current date มาก่อน ซึ่ง current date เนี่ย ณ ตอนนี้เราจะใช้เป็น dayjs นะ เรียก dayjs เข้ามานะครับ require เข้ามา แล้วก็ทำการ console log ดูก่อนนะ ก่อนที่จะเอาไปทำจริงอะ console log ดูก่อนกับเซิร์ฟเวอร์จริงเลยนะ เพราะว่าบางทีอะ local เรากับเซิร์ฟเวอร์อะ time zone อาจจะแบบไม่ตรงกัน อืม บางทีเราตั้งว่าบวกเจ็ดไปอย่างเงี้ย อ่า ยู ที ซี บวกเจ็ดไปอย่างเงี้ย แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันบวกอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วเราไปบวกมันก็เบิ้ลไปอีกไง เออ มันทำให้เวลาพัง อย่าลืมดึงเวลาปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์มาดูก่อนว่ามันตรงไหมนะครับ อ่า อันนี้คือที่ผมจะโน้ตไว้เนาะ อ่า โน้ตไว้ให้ ต่อไปเราได้ตัวแปรนี้มาแล้ว คราวนี้เนี่ย ไอตัวของวันที่เนี่ย เราต้องใช้เป็น to I S O string นะ to I S O string มันจะ match กับตัวของ format date ซึ่ง format date เราอะเราใช้เป็นแบบนี้นะ schema type date นะครับ สองตัวนี้ อืม อันนี้ schema คนที่ทำ database MongoDB จะเข้าใจว่าคืออะไรนะฮะ ต่อไป เงื่อนไขในการ query นะ ผมบอกว่าเช็ครางวัลหมด เช็ครางวัลหมดคืออะไร เช็ครางวัลหมดคือว่า ถ้าสมมติว่า member ไอ ดี ของ record อะไรก็ตาม เป็นค่าว่างเนี่ย นั่นก็คือว่า อ่า ยังมีคูปองว่างอยู่ เพราะว่า member ไอ ดี จะถูกปัก ถ้ามาถ้าใช้แล้วนะ member ไอ ดี ถูกปักลงไป แต่ว่าถ้ายังไม่ถูกใช้ มันจะเป็นค่าว่างอยู่ เราก็เลยไป if ว่าถ้าหากว่าเจอข้อมูลเนี่ย เจอข้อมูลเนี่ยให้ให้ไปทำต่อข้างล่าง แต่ถ้าหากว่าไม่เจอแล้วนั่นคือ query ไม่เจอไม่มีไม่มีค่าตามที่เงื่อนไขของเราเนี่ย ก็ให้มันเด้งไปหน้าที่เราต้องการนะ คือหยุดหยุดฟังก์ชันนี้ ทีนี้เนี่ย ส่วนสำคัญเราก็คือส่วน field ที่ชื่อว่า date time allow start กับ date time allow end เงื่อนไขก็คือว่า เงื่อนไขแรกคือ ถ้าจะต้องดึงคูปองออกมานะฮะ ดึงคูปองที่ว่างออกมา เพื่อที่จะไปสุ่มอะไรก็ตามแหละ ผมไม่สนใจหรอก เออ มันออกมา เสร็จแล้วปั๊บทีเนี้ย เราก็มาเช็คเงื่อนไขแรกคือว่า มันจะต้องยังไม่มีคนใช้ ถูกไหมเงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สองก็คือ มันจะต้องอยู่ใน มันจะต้องเข้ามาสู่ ในช่วงที่เรากำหนด allow start ซึ่งมันก็คือตัวของ dollar sign L T E นะ อืม dollar sign L T E เนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่า ถ้าวันที่ปัจจุบันมากกว่าหรือเท่ากับตัวของ date time allow start ให้ทำเงื่อนไขนี้ แล้วเราก็ใส่เงื่อนไขถัดไปนะครับ คือเงื่อนไขของ อ่า จี ที อี นะ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาวันที่เข้าไป แล้วก็เช็คกับตัวของ field ที่สอง ก็คือ allow end วันที่ปัจจุบันจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวของ allow end ถึงจะมีการดึงข้อมูลอนุญาตให้ดึงข้อมูลที่อยู่ในเงื่อนไขเนี่ยออกมา อันนี้ก็เป็นการใช้ between แบบง่ายนะ ลองไป query กันดูนะ เราก็ลองแบบใช้ใช้ between ในแบบที่อาจจะแบบวันที่หก วันที่เจ็ด หรือว่าวันที่หก สิ้นสุด อ่า วันที่หกเที่ยงคืน ถึงวันที่หก ยี่สิบสาม ห้าเก้าห้าเก้า นะฮะ หรือไม่ก็เป็นถ้าเอาแบบอยากอยากเช็คแบบว่า เช็คแบบเอา make sure เลย ลองเช็คในหน่วยชั่วโมงก็ได้ หน่วยชั่วโมงก็เป็นเหมือนกับว่า อ่า เราสมมติว่าวันที่ แปด แล้วกัน วันที่ แปด ตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ ถึงทุ่ม สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็สามารถใช้ between ตรงนี้ในการแบบ list ข้อมูลมาได้ อันนี้ก็คือพอ query เสร็จปั๊บเราก็จะเริ่มเริ่มมีความแม่นแม่นยำแล้วในการแบบว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเรื่องวันที่ละ เราจะใช้อะไรพวกนี้บ่อยอะกับเรื่องของตารางการจองนู่นนี่นั่นนะฮะ จะต้องใช้ตรงนี้แน่นอน ซึ่งหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับผมกับการที่เราจะใช้หลักการคอนเซปต์เรื่องของ between เขียนลงกระดาษก่อนว่าจะทำอะไร แล้วก็เอาโค้ดของผมเนี่ยที่ผมอธิบายเนี่ยเอาไป เอาไปแบบว่า query ให้มันตรงกับเงื่อนไขที่ต้องการนะครับผม